ตอนที่หนึ่งคุณเป็นใคร หญิงสาวค่อยๆลืมตาขึ้นมองแสงสว่างจ้าจากหลอดไฟนีออนทำให้เธอต้องกระพริบตาติดๆกันเพื่อปรับโฟกัสภาพใหม่ก่อนจะตกใจที่เห็นชายหนุ่มลูกครึ่งรูปร่างสูงใหญ่คล้ายกับนายแบบทางฝั่งยุโรปกำลังจ้องมองมายังเธอ ให้ตายสิเขาช่างดูหล่อเหลาราวกับมิเคเลมอโรเนพระเอกหนังรักอีโรติกเรื่อง สามร้อยหกสิบห้า เดย์อย่างไงอย่างนั้น มักซิมิเลียนวัย สามสิบห้า ปีหนุ่มเลือดผสมไทย รัสเซีย อิตาลีสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรกำลังนั่งหน้าสลดอยู่ข้างๆเตียงคนไข้พอเห็นคนที่หมดสติไปนานขยับตัวและลืมตาขึ้นจึงเอ่ยเรียกอย่างดีใจ ม่าน คะคุณเป็นใครคะ เธอถามพลางจ้องมองชายหนุ่มที่ทำราวกับว่ารู้จักกันมาก่อนอย่างมึนงง มักซิมิเลียนได้ฟังก็ถึงกับสตันไปทันใดที่หญิงสาวตรงหน้ามองและพูดจากับตนแปลกไปจากเดิม ด้านธาดานายแพทย์หนุ่มหล่อวัย สามสิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรกำลังจะเดินออกจากห้องไปตรวจคนไข้คนอื่นต่อแต่พอได้ยินน้ำเสียงเมื่อครู่ก็รีบหันกลับไปถามทันใด คนไข้ฟื้นแล้วเหรอครับ ครับ มักซิมิเลียนพยักหน้ารับก่อนจะขยับลุกให้อีกฝ่ายเข้ามาดูภรรยาของตนอย่างรู้สึกแกนแกน รบกวนคุณเมสซี่ช่วยออกไปรอที่ข้างนอกก่อนนะครับ ธาดาบอกพร้อมกับสังเกตท่าทีของคนไข้สาวที่กำลังขยับลุกขึ้นนั่ง แต่มักซิมิเลียนหันไปมองคนที่นั่งอยู่บนเตียงด้วยสีหน้าเป็นกังวล เขาเป็นใครเหรอคะแล้วม่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะพี่หมอ ม่านรดาเอ่ยถามขึ้นอย่างสงสัย คุณเมสซี่เป็นเอ่อสามีของน้องม่านครับ ธาดากัดฟันบอกอย่างรู้สึกเจ็บจี๊ดที่หัวใจนิดๆที่ต้องเอ่ยย้ำสถานะของผู้ชายอีกคน สามี คนที่ตื่นมาก็มีผัวเอ๋ย มีสามีหล่อระดับพระเอกฮอลลีวูดถามย้ำอย่างไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเอง ครับ ธาดาพยักหน้ารับเบาๆ ไม่จริง ม่านเพิ่งจะเรียนอยู่ปีสามจะจะมีสามีได้ยังไง เธอส่ายหน้าปฏิเสธอย่างรู้สึกช็อกและอับอายเป็นอย่างมาก เราแต่งงานกันได้สามเดือนแล้วครับ มักซิมิเลียนบอกอย่างรู้สึกสั่นไปทั้งตัวจะว่าสาวเจ้าแสดงละครก็ไม่น่าใช่เพราะผู้หญิงตรงหน้าไม่ได้มีจริตจะก้านเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา คนที่ร้อยก็ไม่เชื่อพันก็ไม่เชื่อว่าผู้ชายตรงหน้าจะเป็นสามีของตัวเองกำลังจะเถียงกลับแต่อยู่ๆเธอก็รู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง โอย ผมรบกวนพ่อเลี้ยงออกไปก่อนครับ ธาดารีบหันไปบอกคนที่กำลังตรงเข้ามาจะประชิดตัวของคนไข้ บอสครับ อีธานที่เพิ่งจะเดินเข้ามาในห้องพัก วี ไอ พี รีบเข้าไปดึงแขนของผู้เป็นนายเอาไว้มั่นกลัวว่าอีกฝ่ายจะเหวี่ยงหมัดต่อยกับนายแพทย์หนุ่มสุดหล่อขวัญใจของสาวๆในอำเภอเหมือนครั้งก่อนเพราะหึงหวงภรรยาคนสวยซึ่งเคยมีปัญหาคาราคาซังกันมาสักพักแล้วเนื่องจากนายแพทย์ธดาคนนี้เคยชอบพอกับม่านรดาแต่ถูกเจ้านายของตนชิงตัดหน้าพาเธอเข้าพิธีวิวาห์ไปซะก่อน ทำไมน้องม่านจำผมไม่ได้ มักซิมิเลียนถามด้วยน้ำเสียงเดือดเดือด สมองคนไข้อาจจะได้รับความกระทบกระเทือนเดี๋ยวผมจะตรวจใหม่อีกครั้งครับ ธาดาตอบอย่างใจเย็น ออกไปรอที่ข้างนอกเถอะครับบอส อีธานบอกพร้อมกับดึงแขนของผู้เป็นนายให้ออกเดิน มักซิมิเลียนข่มใจก่อนจะยอมเดินออกไปกับลูกน้องคนสนิทด้วยสีหน้าบึ้งตึงหลังภรรยาคนสวยฟื้นขึ้นมาแต่กลับจำผัวของตัวเองไม่ได้แถมยังจ้องมองตนด้วยสายตาที่แปลกไปจากทุกๆครั้ง หญิงสาวหันไปเอ่ยกับนายแพทย์สุดหล่อที่รู้จักกันมาได้หนึ่งปีกว่าๆอย่างรู้สึกช็อกไม่อยากจะเชื่อว่าหนูจะแต่งงานกับผู้ชายที่มีอายุเยอะกว่ามากขนาดนั้น ด้านคนที่ถูกเรียกว่าผู้ชายที่อายุเยอะกว่ามากขนาดนั้นกำลังจะเดินออกประตูห้องพักก็รีบหันกลับไปถลึงตาใส่ภรรยาสาวและเอ่ยเรียกอีกฝ่ายเสียงดังอย่างโมโห ม่าน อีธานรีบดึงผู้เป็นนายออกมาจากไปห้องพักอย่างรวดเร็วพร้อมกับปิดประตูห้องและยืนขวางเอาไว้ ให้ตายสิ นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะ มักซิมิเลียนสบทออกมาอย่างหัวเสียเขาเตรียมคำพูดเป็นร้อยเป็นพันมาแก้ตัวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่พอมาเจอม่านรดาในเวอร์ชั่นนี้ก็ทำให้เครียดหนักกว่าเดิม เออ ผมว่าการที่คุณม่านจำไม่ได้ถือเป็นเรื่องดีนะครับนายอีธานรีบออกความเห็น ดียังไงวะ มักซิมิเลียนถามกลับยังไม่ทันขาดคำก็นึกไปถึงสิ่งที่จะตามมาออกในทันที ผมว่าถ้าจะให้ดี นายควรจะพาคุณม่านไปอยู่ที่บ้านพักในไร่ชาครับ ถ้าน้องม่านออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ฉันจะพาไปพักที่นั่นสั่งทุกคนห้ามใครไปรบกวน มักซิมิเลียนเอ่ยเสียงเข้ม ครับบอส อีธานพยักหน้ารับคำสั่งเบาๆขณะเดียวกันก็แอบแปลกใจและดีใจที่ภรรยาคนสวยของเจ้านายอยู่ในสภาวะความจำเสื่อมไม่อย่างนั้นละก็ป่านนี้อีกฝ่ายคงจะโทรหาทนายเตรียมจะฟ้องหย่าแน่ๆ